ท่าเทียบเรือชุมชนบ้านอ่าวสลัด
นี่ครับ
นี่วันนี้ช่างณเดชน์จะมีโจรสลัดพาไปดำน้ำตกปลาตกหมึก
ของแท้ ของแท้
ของแท้ของจริง เอ้ โอ้ แต่ละตัว นี่ หอยขาวย่างแล้วครับ โอ้โห อันนี้มันเป็นเมนูที่เราจะกินกันบนเรือ ใส่น้ำพริกเกลือฉ่ำๆ นี่ อุ้ย น้ำลายแตก มาถึงท่าเทียบเรือชุมชนบ้านอ่าวสลัดแล้วทุกคน ลงเรือแล้วก็ไปหาที่พักครับ ที่พักช่างณเดชน์อยู่ที่ชุมชนบ้านอ่าวสลัดเนี่ยครับ เป็นโฮมสเตย์ วันนี้จะพาทุกคนมาเที่ยวดำน้ำตกปลาตกหมึกนี่ เจอเจ้าของทัวร์แล้วครับ สวัสดีครับ นี่
สวัสดีค่ะ
วันนี้ช่างณเดชน์มาทัวร์ของน้องน้ำ เดี๋ยวเราเข้าที่พักกันก่อนเนาะ
ได้
ไป ชุมชนบ้านอ่าวสลัดครับ ห้องพักครับ กัปตันนองโฮมสเตย์เกาะกูดตราดนี่ ใครมาทัวร์เนี่ยเขาก็จะแบ่งซอยๆห้องพักแล้วแต่ว่าครอบครัวมากี่คนครับ นี่ห้องนี้พักได้สามคน เตียงใหญ่หนึ่ง เตียงเล็กหนึ่ง แล้วก็ห้องแอร์เหมือนกันครับ ห้องแอร์โฮมสเตย์ ห้องน้ำพร้อมชักโครก เครื่องทำน้ำอุ่นนี่มาตรฐาน โฮมสเตย์พักได้สองคนนี่ อ๋อ หนึ่งเตียงใหญ่ แล้วก็เป็นห้องแอร์ครับ ห้องแอร์มีห้องน้ำ ปึ๊บ เปิดไฟหน่อย นี่ โอ้ แม่ ชักโครก เครื่องทำน้ำอุ่นเรียบร้อยครับ ห้องพักของเรานี่ ไปครับ แพ็กเกจที่ช่างณเดชน์มาเนี่ย มันเป็น 3 วัน 2 คืน ปกติลูกค้ามา เขาจะให้พักผ่อนอยู่ที่โฮมสเตย์ เที่ยวสัมผัสวิถีชุมชน สักวันหนึ่งก่อน แล้วพอค้างคืนพอเช้าเขาถึงจะให้มาเที่ยวดำน้ำตกปลาตกหมึกนะครับ เพราะว่าลูกค้าเนี่ยเขาเดินทางไกล ข้ามเรือ นั่งรถข้ามเรือมาเนี่ยต้องปรับสภาพซะหน่อย แต่ว่าช่างณเดชน์มาเนี่ยช่างณเดชน์ลุยเลย มาถึงลงจากเรือปุ๊บก็จะขึ้นเรือต่ออีกแล้วทุกคน วันนี้แขกพิเศษช่างณเดชน์นี่ครูแอน ครูแอน สวัสดีครับครูแอน นี่ครูแอนจะไปดำน้ำกับเรา แล้วก็มาเที่ยวเกาะกูดเนี่ย มาลงเรือที่อ่าวสลัด อยากจะไปดำน้ำตกปลาตกหมึก ต้องให้โจรสลัดพาไป สวัสดีครับลุงไก่
สวัสดีครับ
นี่วันนี้ช่างณเดชน์จะมีโจรสลัดพาไปดำน้ำตกปลาตกหมึก
ของแท้ ของแท้
ของแท้ของจริง
คนตราดกัน
ลุงไก่ออนทัวร์ครับเนี่ย
พูดชัดกระเช็ด
เออ
<laughs>
ภาษาตราดกับภาษาตราดเจอกันแล้ววันนี้
เจอกันแล้ววันนี้ ดูว่าจะได้อะไรมั่ง
ไป เราไปเที่ยวกันเนาะ ไป ไปครับ
ไปเที่ยวกัน
อันนี้กัปตันฮุกรีสอร์ท
เนี่ย
อาณาจักรกัปตันฮุก
ดูน้ำ ดูความใสของน้ำครับ นี่ เดี๋ยวพอหมดฟ้าหมดฝนก็จะใสยิ่งกว่านี้อีกเนาะ ช่วง
ใสกว่านี้
ช่วงเขาเรียกไอ้ฤดูน้ำเดือน 12 อะนะ เออ
ผู้จัดการอยู่หรือเปล่าอ่ะ เออ อยู่เว้ย นู่น อยู่ อยู่ น้ำแข็งหมด ขอน้ำแข็งเขาหน่อยเพื่อนบ้าน
<laughs> วันนี้สบายใจครับ โจรสลัดพาทัวร์แล้วนี่
ดูน่ะ ยืนดู ดูน่ะ ดูน่ะ
กัปตันฮุกรีสอร์ทนี่ เอาครับ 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 เริ่มแล้ว เช็คหมายซะก่อน ดำน้ำมาทีหลังครับ เน้นของกินไว้ก่อน <laughs> เน้นต้องอิ่มเล่นทีหลังนี่ เดี๋ยวลุงไก่จะโชว์หมึกหอมตัวโตๆให้ชมครับ มากับลุงไก่นี่ไม่มีอดเนาะ
ไม่มีคือต้องอดไง
ล่ะ ไม่
เออ ต้องว่างั้น
สมัยก่อนทำอะไรกินอะเนาะ
ถึงต้องมาทำอาชีพนี้ไง
เออ อดเกือบตายเปล่า
เกือบตาย
อดเกือบตาย
คนตายก็บอกอดเกือบตาย
<laughs> ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ ไม่ได้นี่ ยังน้อยก็ไม่ได้เลยนะ
เออ ยังไม่ได้ก็ไม่ได้อะไรเลย
ถูกจริต
ก่อสร้างเขาบอกไว้พูดชัดกระเชียดเนี่ย
เขาเรียกถูกจริตแล้วงานอย่างนี้
ถูกแก้ถูกกันแล้ว ดูว่าจากณเดชน์กับลุงไก่ว่าใครจะพูดตราดชัดกระเชียด
เออ ตราดฝั่งกับตราดเกาะครับ มาชนกัน ไปอยู่กึ่งกลางตรงไหนก็ไม่รู้
อีกโกโก้ก็เรียกน้ำปลานะ
เออ
กะปิ
กะปิ
เออ
ฝั่งก็เรียกกะปิ
กะปิ
เออ
กะปิ
โอ้ย เต็มเลย แม่ลุงไก่ หมึกไม่ได้ เอาสวิงมาช่อนนี่ก็เอาแล้วนะเนี่ย <laughs> ดูความใสของน้ำครับเนี่ย แนวหินแนวปะการังเนี่ยเต็มเลยนี่ นี่อยู่บนเรือเนี่ย โอ้โห สวยสวยสวย มาแล้ว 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 มาแล้ว
ไม้เลยเหรอ
เฮ้ย สองไม้ติด สองไม้ติด
สองตัวพร้อมกันติด ซ้ายขวาเลยค่ะ
เอา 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 เฮ้ย มายัง โดนสองไม้ติดครับ นู่น
มาแล้ว
นู่น
ตาเขียวมาเลยนะจ๊ะ ของไก่กันหนึ่งไม้
เว้ย <laughs> มาแล้ว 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 หัวเรือกระโดน หัวเรือกระโดน เอา หมึกหอมครับ นี่ เอาแล้ว เอาแล้ว หมึกกัดแล้ว <laughs> เนี่ย ท้ายเรือหนึ่งตัว หัวเรือหนึ่งตัวครับ แป๊บเดียว โอ้
หมึกของจริงดำ
แม่ อย่างนี้ได้กินแน่นอนนะ อย่างนี้นะ ครับ เอา แป๊บเดียวบวกมาละสองคน แม่ สดๆ ปิ๊งๆ นี่ หมึกหอมครับ หมึกหอมเกาะกูด ช่วงนี้เป็นหน้าไฮซีซั่นแล้วครับเนี่ย นักท่องเที่ยวเยอะแยะเลย เรือบานครับ เรือพาลูกค้าท่องเที่ยวเนี่ย ทัวร์ลุงไก่เขาก็จะพาเลาะๆ ไปตามริมเกาะครับ ตกหมึก ตีหมึก ตกปลาไปเรื่อยเนี่ย โอ้โห ดูน้ำใสทุกคน ตาย น้ำใสเหมือนกระจกเลย ชายหาดข้างล่างนะ โอ้ย
เป็นหาดเดียวที่เหลือต้นมะพร้าวเหลือเยอะครับ
อ๋อ
เพราะว่าหาดอื่นๆ ก็สร้างรีสอร์ทเขาก็ตัด
ตรงนี้เรียกหาดอะไรครับเนี่ย
หาดคลองตาติ้นครับ
หาดคลองตาติ้นเนาะ
หรือว่าหาดเสี่ยสมชาย
สวย สวย สวยด้วย ดูความใสของน้ำครับ อือหือ
เนี่ยหอยเนี่ยสองลูกเนี่ย
ลุงไก่เจออะไรแล้ว
เนี่ยหอยเนี่ย เนี่ย
นั่นเหรอ
เห็นไหมเนี่ย เกิดสองลูกเนี่ย
ตาย เรื่องรูลุงไก่ถนัดเกินเนาะ
ตัวนี้มีสองลูกเว้ย
เออ
แหมเว้ยหอย
ตาย
เออ เนี่ยมันเรือน่ะมันจะหุบไปนะ
เออ อ๋อ หอยมันหุบได้เนาะ
หุบไป หุบ
อ๋อ <laughs> เอาแล้วลุงไก่จะไปงมหอยแล้ว นี่ เอาดูลุงไก่จะแม่นจริงเปล่า
มันหุบหายเนี่ย
มันหุบหายแล้วเหรอ เออ ลุงไก่เจอหอยแล้วครับ นี่ โอ้ ไปแล้ว นี่อ่ะ อู้ ตัวเบลอเลยลุงไก่ ไป โอ้ย บ้านช่างเล็ก
เราบนเรือยังเห็น
บ้านช่างเล็กเรียกหอยขาว เออ หอยขาว หอยตลับ หอยลายไทย หอยไฟไหม้ แล้วแต่เขาจะเรียกกันเนาะ
ที่เขาห้ามใช้ขาด ขาดนะ
อ๋อ เอามืองมได้
เออ งมได้
อ๋อ งมนี่ช่างเล็กก็ถนัด
ชอบงม
ยิ่งหอยใหญ่ๆ นี่ถนัดนัก นี่ ชั้นนอกก็ยังมีชั้นใน แล้วยังมีข้างในอีกชั้นหนึ่ง ไป
เป็นแล้วอ่ะ
โอ้ ลุงไก่เตะหัวให้แล้ว เออ นี่ มันจะมีรูสองรู เหมือนหอยทั่วไป มันจะมีรูบนรูล่างครับ คู่กันงี้ ร่วงเลย โอ้ ตัวใหญ่สงาด นี่ ใหญ่จริง ใหญ่จริง อ้าว เข้าทาง งมผิดรู <laughs> ไม่เก่งเขาลุงไก่หาย โอ้ แต่ละตัว นี่ แหม่ เดี๋ยวก็เลยทำคลิปออกไป ลูกค้าไม่ตกหมึกตกปลาแล้ว จะมาดำหอยน้องน้ำนะ
จ้ะ
ลุงไก่ออนทัวร์ครับเนี่ย ลุงไก่เกาะกูดออนทัวร์ โอ้ย เด็ดเหลือเกิน
ไหนเนี่ย
พอให้เห็นตัวก็พอครับเนี่ย
เออ แค่พอ
แล้วราวสัก 15 นาที โอ้ย ถ้าว่าเก็บเอามากเนี่ย
โอ้โห
คือหาขายกันได้เลยทุกคน
เขาไม่ให้ขาด
เออ งมกับมือเอา
เออ โอ้ งมกันไป
ตัวเบ้อเร่อเบ้อเร่อ แม่ ก็ตอนนี้มันมีหลายกิจกรรมอะ เราแวะได้แต่ละที่แป๊บๆ ครับ แล้วไปกันต่อ เดี๋ยวช่างณเดชน์จะพาไปดูปะการังกัน นี่ ไปครับ เบ็ดอะไรอุปกรณ์พวกนี้เขามีบริการหมดนะน้ำเนาะ
มีจ้ะ
อะไรนะ สโลแกนดูแลดุจญาติมิตรแต่คิดตังค์
แต่คิดตังค์ ใช่จ้ะ
แล้วก็ช่างณเดชน์ฝากเรื่องหนึ่งคือ มาแบบที่ท่องเที่ยวแบบเนี้ย ทางเรือทางบริการเขามีชูชีพให้ทุกคนเรียบร้อยครับ คือปลอดภัยไว้ก่อน แต่นี่ช่างณเดชน์มาเราก็ลูกทะเลอยู่แล้ว แล้ววันนี้คลื่นไม่ใหญ่ลมไม่จัด ช่างณเดชน์ก็เลยอาจจะไม่ได้ใส่ชุดป้องกันอะไรนะครับ ใคร
เห็น คุยเนี่ย ปลามาแล้วเนี่ย
<laughs> ลุงไก่ให้ตกปลาแล้ว ใคร
เนี่ย
มายัง มาแล้วนะ ใครมาท่องเที่ยวมาอย่างนี้ก็เซฟตี้ให้เรียบร้อยครับ แต่ช่างณเดชน์ก็ตกปลาจนชินแล้วอะ อยู่บ้านก็ไม่เคยใส่หรอก ออกทะเลออกอะไรก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ สำหรับใครที่เห็นแล้วมันดูสะดุดตาเนาะ ก็ฝากไว้อย่างนี้ครับ อุ้ย
อะไรอะ
อุ้ย อุ้ย
อะไรกันอะ
เปลือกโลกซะแล้ว ลุงไก่
เจาะดานซะแล้ว
ติดเปลือกโลกแล้ว นี่ มาดูเรือหาปลาเขานี่ แม่
ตัวเล็กอะ
โอ้โห
หน้าเนี่ยลุงไก่
ปลามันหายากที่ไหนลุงไก่
หายากที่ไหน
หายากที่ไหน เออ แม่ มันหาไม่ยาก นี่ ตัวนี้เขาเรียกอะไรครับพี่ ตะคอง
ตะคองครับผม
ของเหลืองหรือของลายอย่างงี้
อันนี้ตะคองเหลืองครับ
ของเหลืองเนาะ
อันนี้ยังไม่โตครับ ยังไม่อดนมเลย
โอ้ย <laughs> ตาย นี่ปลาหรือคิงเนี่ย <laughs> ตาย นุ่นหมึกกระดอง โอ้โห ตายแล้ว
หาง่าย
เฮ้ย ผมขึ้นเรือผิดลำปะเนี่ย
ผมเห็น
ลงรูปอยู่
นอกจาก
บ้าน
หมึกจากปลาที่เราตกได้แล้วเนี่ย เราก็ทำกินกันในเรือนะพี่เนาะ แล้วนี่ อันนี้เป็นพิเศษครับ ลูกค้าสามารถ request ได้ ก็คือราคาก็ตามน้ำหนักที่ลูกค้าสั่งมาเนี่ย ก็คือ
ไม้ละสองเนี่ย
นี่ อันนี้ฟรี อันนี้เป็นปลาฟรีตกได้ เนี่ย อย่างปลาที่ตกได้อะ ก็มีหอยมีปลาเนี่ย ก็ทำกินในเรือครับ ส่วนถ้าลูกค้ามากันเยอะๆ อยากมีเมนูพิเศษ พวกกุ้ง พวกปู พวกอะไรเงี้ย สามารถสั่งได้ เนี่ย อย่างเงี้ย เขาเรียกหอย อันนี้
หอยมะระ หรือว่าหอยเงาะครับ
หอยเงาะ ไม่ใช่หอยเงาะนะครับ หอยเงาะ เออ อันนี้ก็คือต้องสั่งมา
หอยเงาะนะ เนี่ย
โอ้ ลุงไก่ก็โดน
โดนตลอด
นี่
เนี่ยไม่ได้
กะลาซีครับ แน่ เอา
นี่อ่ะ ชั้นสอง
เนี่ย มาลุงไก่มากี่ตัว
สอง
สองดอกอีกแล้ว อุ้ย โดน
ไม่ได้
โดนนี่ โดน โดน
โดนกันนะ
คันน้ำแข็งครับ เล็กๆ น่ารัก
นี่อะไรอ่ะ ปลาอะไรอ่ะ ตัวนี้ ป๊อต นี่
เก๋าสายบัว เก๋าแกบ
เก๋าสายบัว
เย้ <laughs> หมึกหอม หมึกหอม ลุงไก่ อุ้ยปลากระติด
เอ้ย
เออ
ได้แล้วนะ
เออ
แอนได้แล้วนะ
จ้า จ้า จ้า
จ้า จ้า จ้า
เมนูที่เรางมได้มานี่ หอยขาวย่างแล้วครับ มันก็ไม่ได้มีตลอดนะลุงไก่เนาะ
มันไม่มีตลอดนะครับ
อยู่ที่จังหวะน้ำใสคลื่นลมเนาะ ก็อาจจะ
น้ำขุ่นมันจะมองไม่เห็น
อาจจะไม่ได้อยู่ในโปรแกรมหลัก เพราะว่าเดี๋ยวใครมาแล้วมันไม่ได้อย่างนี้ก็เลยเสียตายนะแต่ว่าช่างเล่นมาน้ำดีสงาด
ใช่
ไม่มีคลื่น ไม่มีลม เออ ก็เลยมีหอยขาวให้ได้เล่นนะครับ ใครมาตรงจังหวะก็อาจจะได้
ได้กิน ใครงมเป็นอ่ะ
มีบ้างไม่มีบ้างเนาะ
ใครงมไม่เป็นอยากเรียนรู้ เดี๋ยวสอนให้
โอเคครับ โอ้โห อันนี้มันเป็นเมนูที่เราจะกินกันบนเรือ ทั้งปลาหอยที่เราหาได้เนาะ แล้วก็มีที่เรา request สั่งมาครับ กุ้งนู่น หอยมะระนู่น แหม่ สับปะรดอีก เอา เดี๋ยวมาลองกันครับ แจกอาวุธ <laughs> เอาเลยครูแอน น้ำ อ่ะ จัดการได้เลยครับ นี่ ก็อย่างที่บอกครับ อาหารเนี่ย ถ้าเรามาตกหมึกตกปลาได้บนเรือทำกิน อันนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายเป็นของลูกค้าหมด
ค่ะ
แต่ไอ้ส่วนตัวที่ request ก็อย่างเช่นกุ้ง อย่างเช่นหอยมะระเนี่ย ลูกค้า request เดี๋ยวน้องน้ำเขาจะมีตารางส่งให้ลูกค้าเนาะ
ใช่จ้ะ
เดี๋ยวช่างเดชแนบไปให้ในคลิปครับว่ามันจะมีราคายังไงอย่างเช่นเนี่ยกุ้งเนี่ยราคายังไง
จานนี้300ค่ะ
300เนาะแล้วก็หอยมะระ
300เหมือนกัน
ก็คือ request ซะก่อนสั่งแล้วก็ทางทัวร์จะเตรียมมาให้
ใช่
ลองเลยครับเอาเลย ตรงไหนดี
เอาครูแอนลอง
เอาครูแอนลองก่อนครูแอนชอบอันไหน
หอยไหมหอยไหม
เดี๋ยวลองหอยอันนี้
หอยมะละหอยมะละ
จิ้มเลย
หอยหรือว่าหอยเงาะเนาะ
หอยเงาะ
เงาะ
จิ้มเลยจิ้มเลย
นี่เป็นซาซิมินะคะ
เป็นหอยเอ็นหอยมะละซาซิมิ มากล่องเดินเข้ามาหาหน่อยครับนี่ หอยขาวที่ไปงมมาโอ้ยนี่เดี๋ยวขอพริกเกลือดีกว่ามาไกลๆอีกครับ มาไก่อีกเข้าไปนี่ ใส่น้ำพริกเกลือฉ่ำๆนี่อุ้ยน้ำลายแตก
หวานเจี๊ยบ
น้ำพริกเกลือเด็ดสงาเหลือเกินโอ้โหหอยหวาน
หวานที่น่าใหม่
เหมือน หอยยังอ้อๆอ่ะหวานเจี๊ยบเลยโอ้ยงั้นขออีกตัวนะอุ้ยหอยหกหาย
หอยคว่ำ
หอยคว่ำโอ้ยดู ได้มาสดๆแล้วอย่าง หอยขาวเนี่ยมันมีทราย เวลาย่างอาปากแล้วเขาก็ต้องล้างทรายออกหน่อยครับ อ่ะ นี่ขอลองเป็นโชยุหน่อย วาซาบิก็ไม่ค่อยถูกก็มันเท่าไรเลยด้วยช่างเดชอะเอานิดนึง
เอาน้ำพริกเกลือ
มาไก่อีก อือหือเด็ดเหมือนกัน ใครชอบแบบญี่ปุ่นก็เอา แต่ช่างเดชชอบแบบไทยแลนด์นี่ น้ำพริกเกลือตาดบ้านเรานี่
โอมากาเสะ
แล้วก็มาดูกล่องมาครับ อันเนี้ยปลาที่เราตกได้ในเรือเนี่ย ปลาย่างปลาย่างอย่างเงี้ยครับ
หวานเจี๊ยบอ่ะ
ขออนุญาตรีวิวแบบให้เห็นเป็นตัวๆไปก่อนนะครับ นี่ไม่ต้องน้ำจิ้มเลยปลาอย่างนี้เนี่ย
ช่างว่าไม่ต้องจิ้มเลยเนี่ย
ลุงไก่ก็ผากตามอยู่ข้างหลังด้วย
ไม่ต้องน้ำจิ้มเลยหวานเจี๊ยบ
อ่ะคุณแอนเอาเลยครับเอาเลยขึ้นเลยอ่ะเอาเลยจอบอะไรเอาเลยครับแล้วช่างเด็ดกินหมดนะ
หมึกหมึกหมึก
อ่ะ
ปลาดิบ
กินกันเลยกินกันเลย
เนี่ยหมึกเลยเนี่ยช่าง
คือเวลาน้ำพาลูกทัวร์มาเนี่ย ก็จะมีแพ็กเกจที่ทางทัวร์ให้กับจะเป็นข้าวกล่องเนาะ
ใช่
ข้าวกล่องมาแล้วก็จะมีเมนูที่เราหาได้ก็คือ เตรียมแค่อุปกรณ์ให้แล้วก็หาได้อะไรก็กินอย่างนั้นตามฤดูกาลตามที่เราหาได้เนาะ
ใช่
แล้วก็ ส่วนนี้เป็นเมนู request ผลไม้ก็มีครับเนี่ย หลักๆทัวร์มันก็จะประมาณนี้พามา ดำน้ำเล่นน้ำหาอยู่หากินอ่ะ
ใช่
4 ชั่วโมงเต็ม
ใช่จ้ะ
แล้วก็ทริป3 วัน 2 คืนมัน 2,890น้องน้ำว่าถ้าใครมาแล้วบอกว่า ดูที่คลิปช่างณเดชน์มา ก็จะลดให้หัวละ100 บาทเนาะ
จ้ะ
ก็มันไม่เยอะล็อกลดอะแต่ว่ามันก็นิดน้อยๆก็ช่วยกันเพราะว่าอย่าลืมว่าถ้ามาช่องช่างณเดชน์เหลือ2,790
จ้ะ
ค่าเรือไปกลับเนี่ย มัน1,200แล้วต่อหัว
1,200
ค่าห้องพัก2 คืน700 1,400 2,600แล้วก็จะเหลืออีก190ในการพามาทัวร์4 ชั่วโมงคือต่อหัว190เนี่ยทุกคน มันไม่ใช่เรื่อง ที่ว่าแพงอะไรเลยเพราะว่าต้นทุน ค่าเรือค่าโฮมสเตย์เนี่ยก็มันก็เกือบจะเท่ากับไอที่ทัวร์2,790แล้วเนาะ
จ้ะ
ใครอยากมาเที่ยวมาลองก็เดี๋ยวช่างณเดชน์จะไล่รายละเอียดต่างๆลงไปตามคอมเมนต์ลงไปในคลิปว่า มี แพ็กเกจอะไรเท่าไรมั่งคือจะเอาให้ละเอียดนะครับ กินอีกหน่อยกินอีกหน่อย เอากินเลยเอา อยากกินหมึกใสๆเนี่ย
เจ๊
หุ่นขายท้องฟ้าอีกทีอ่ะสวยเลยนะ
แล้วบรรยากาศ ยามเย็นครับ ใสจริงๆอ่ะเพิ่งตกได้นะเนี่ย เอา มา
กันว่ะ กำลังสวยเลย
กรอบ นะครับกินกันหน่อยครับ
ช่างกินเลยหนูกินเบื่อแล้ว
เดี๋ยว อย่างเด็กกินคนเดียวเดี๋ยวโดนด่าให้เอง
กินปลา
เอา
ปลาซาซิมิ
กุ้งครับกุ้ง เซตละ300เนาะกุ้ง ต้องขอบคุณครูแอนด้วยเนี่ยมาเจอกันโดยบังเอิญที่เกาะกูดครับก็เลยขอครูแอนมาเที่ยวดำน้ำตกปลาด้วยกันก็ได้มีสาวๆให้คนได้เห็นได้ชุ่มชื่นใจมั้งเนาะ
สาวโสดสาวโสด
สาวโสดอะ ขายงานลูกค้าเลยป่ะน่ะ
ขายงานสาวโสด
เอานี่
เนี่ยเราหัวเรือหันไปนู่นสวยเลย
กะว่าอิ่มอ่ะเต็มปากเต็มคำงั้นนี่
การลองหอยเงาะเนี่ย กรอบ
หอยงอก
หอยเงาะ
อ่ะ โอ้วาซาบินิดนึง นี่มาไกลๆครับกล้องมาอีกทีมา นี่ โอ้กรอบกรึบเลย โอ้ฮีทขึ้นจมูก
แกะปลาหน่อยไหม
เอาตรงไหนอีกตรงนี้
อันนี้ปลาที่ตก
ปลาตัวเล็ก
อ๋อปลาที่ตกได้ปลาตัวเล็กๆเอาเป็นอีกเก๋าสายบัวแล้วกันนะเนี่ยลาซีดีป่ะมา
ได้ ปลา ที่ช่างตกได้อันนี้
นี่ฝีมือช่างอเดชเองครับ กลาซีนี่ ดูเว้ยเนื้อขาวๆนี่ เอา ย่างใหม่ๆงี้น้ำจิ้มไม่ทันแล้วครับเนี่ย
อืม แต่มันกินแบบ นัก
ใครอยากมาลองมาดูครับ ดำน้ำ ตกปลาตกหมึกมาผ่านช่างอเดชก็ลดให้100ต่อหัวครับแล้วก็ เขามีเรทเด็ก5 ขวบขึ้นไป 5 ถึง
5 ถึง 9 ขวบ
9 ขวบเท่าไหร่ครับ
2,290
แล้วเล็กกว่านั้น
ฟรีค่ะ
เป็นเด็กฟรีก็คือมาเที่ยวมาเล่นมาสนุกครับผม ใครชอบคลิปที่ช่างอเดชพามาเที่ยวพามา เจอบรรยากาศอะไรอย่างเงี้ยกดไลค์กดแชร์ช่างเดชด้วยเนาะยังไงก็ขอบคุณน้องหน้าหมาครับขอบคุณครูแอนแล้วเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ช่างเดชลากันไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย